สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel ค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ยัง เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์อยู่นะคะ ต้องขยันค่ะ จะบอกว่าหลักสูตรของ Speed นะคะ Thailand เนี่ย มี My Exercise แบบฝึกหัดของฉันนะคะ มีไวยากรณ์นะคะ เข้าไปฟังแล้ว แล้วก็มีการ speak มีเสียงนะคะ ให้ฟังแล้วก็แปลค่ะ เข้าไปหมดแล้ว เกือบหมดละ A ถึง Z เนี่ยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาดูวิดีโอบ้าง แต่วิดีโอนี่ไม่ได้ขึ้นคำบรรยายภาษาอังกฤษนะคะ ก็ ก็เลยเป็นแค่ส่วนประกอบนะคะ แต่ส่วนวิดีโอในแบบฝึกหัดนะคะ จะขึ้นคำบรรยายภาษาอังกฤษให้ เพื่อให้เรา ฟังด้วย แล้วก็หัดแปลด้วยค่ะ แล้วก็เอาไปตอบคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามจะเน้นการฟังนะคะ แล้วก็เราก็ไปตอบบางทีก็ fill in the blank นะคะ เติมคำในช่องว่าง เอาประโยคกริยาอะไรที่เขามีให้นะคะ เอาขึ้นไปเลือกให้เหมาะสมกับ situation นะคะ หรือว่าประโยคนั้นๆนะคะ ก็ ระบบก็จะเตือนค่ะว่า ตอนนี้ทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ วันนี้คือดิฉันเริ่มเรียนวันที่ สิบแปด นะคะ ก็ค่อยๆทำไปทีละหนึ่งบทนะคะ มี สิบสอง บท ก็ตอนนี้ทำถึงบทที่ เจ็ด นะคะ exercise ที่ เจ็ด ในแต่ละบทจะมีอีก สิบสอง exercise ย่อยนะคะ ตอนนี้ก็ทำไป สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง เจ็ดสิบสอง แล้วก็บทที่ เจ็ด exercise ที่ เจ็ด นี่ สอง บทแล้วนะคะ ทุกบทสนทนามีภาษาอังกฤษที่ให้ฟังทั้ง shortly ค่ะ แบบสั้น แล้วก็แบบยาวๆเลย สองสาม นาทีนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามค่ะ แต่มีเฉลยให้นะคะ มีเฉลย แล้วก็จะได้รู้ว่าผิดตรงไหนนะคะ แล้วก็เข้าไปทำให้ถูกต้อง บางอันก็เราทำได้เองนะคะ โดยที่ไม่ต้องเฉลยและเอาไปกรอกให้ถูกต้องค่ะ เราทำได้เอง แสดงว่าเราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ถามว่า accent accent นี่ โอ้ ยากค่ะ ยากค่ะ ที่จะให้เหมือนเลยนะคะ มีเข้าไปแล้วลองพูดให้ได้ accent เหมือนกับชาวต่างชาติ ถ้าพูดได้เหมือนไอตัวแถบสีเขียวจะขึ้น ถ้าสีเหลืองก็ปานกลาง และถ้าสีแดงก็ใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ลองเข้าไปแล้ว ไม่ไม่เล่นตัวนี้มาก เพราะว่า ใช้พลังเยอะนะคะ กว่าจะได้สีเขียวหมด ก็นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วมาเน้นทำแบบฝึกหัดที่เน้นการทักษะการฟังนะคะ ส่วนพูดค่ะ พูดก็เดี๋ยวในแบบฝึกหัดบอกแล้วว่า เวลาฟัง ชาวต่างชาติพูดเสร็จเนี่ย จะมีประโยคให้เราฝึกพูดตามนะคะ ค่ะ ก็ไม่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 เข้าไปที่ตัวที่เป็นพูดให้เหมือนเจ้าของภาษาละ accent นะคะ เพราะเหนื่อยมากค่ะ ก็จดจำคำศัพท์นะคะ จดจำคำศัพท์ให้ได้ของเวลาการฟังนะคะ ถ้าลองหลับตาแล้วก็ฟัง แล้วก็หัดที่จะ ฟังและจับศัพท์ให้ได้ แล้วก็โต้ตอบค่ะ เพราะว่าแบบแบบฝึกหัดจะเป็นประโยคคำถามบอกเล่าปฏิเสธนะคะ แล้วก็หมดแล้วสิ ประโยคคำถาม ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ แล้วประโยคอะไรอีกอันจำไม่ได้ละค่ะ อันเนี้ย what why when where how น่าจะมีถามหมดแล้วค่ะ แล้วก็เป็น tense ต่างๆนะคะอ๋อเคี่ยวกรำค่ะ เคี่ยวกรำวันนี้สิบแปดใช่ไหมสิบแปดมาแล้วห้าวันสิบแปด สิบเก้าเดี๋ยวก่อนพฤพุธเอ่อสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ห้าวันแล้วนะคะ ที่ดิฉันทุ่มเทกับหลักสูตร Speed นะคะ ภาษาอังกฤษออนไลน์ สาม เดือนค่ะ ก็ต้องอทำให้สำเร็จนะคะ ได้ทั้งใบ Certificate แล้วก็เข้าไป Virtual Classroom แล้วก็สนทนา คือเวลาชาวต่างชาติมาดิฉันต้องพูด และต้องฟังเขาให้รู้เรื่องค่ะ ทุ่มเทมากๆนะคะหลับเที่ยงคืนเที่ยงคืนนะคะ แล้วนี่ก็ทำไปบางทีก็เหนื่อยก็พักพักสายตาค่ะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เว้นเน้นโปรตีนค่ะ เน้นโปรตีนจากพืชดิฉันทานมังสวิรัตินะคะ นี่ก็เพิ่งไปทานนมถั่วเหลืองมาค่ะ เดี๋ยวก็ทานกาแฟซะหน่อยค่ะ อาหารก็อะไรก็ทานที่เน้นพวกนี้ละค่ะ ที่บำรุงสมองนะคะค่ะ เพราะช่วงนี้ก็จะใช้สมองเยอะนะคะ แต่ทำให้ฉลาดไม่ทำให้ฉลาดนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ มีออกกำลังกายเพื่อนๆถามมาบอกว่าทำยังไงผิวสวยยังไม่ตอบนะคะทำไงผิวสวยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเวลาที่มีการอบรมนะคะ หรือว่าเราเข้าใจมากขึ้นเนี่ย สมองเราจะไบรท์สมองจะไบรท์หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ คนเราที่เวลาที่สมองพัฒนาขึ้นค่ะ คือถ้าฝึกคิด เวลาฝึกคิดเนี่ยจะทำให้สมองแตกตัวเซลล์สมองค่ะ ไม่ฟลอไม่ฝ่อไม่ฟลอยหรอไม่ฝ่อค่ะ ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ เพราะว่าฝึกคิดฝึกทำนะคะ ขยันเรียนรู้พูดง่ายๆขยันเรียนรู้ค่ะ ไม่เกียจคร้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่องั้นแล้วในวัย สี่สิบแปด ปี สาม เดือนดิฉันเนี่ย ดิฉันก็จะแบบว่าก็อาจจะเป็นผู้อาวุโสที่ฉลาดน้อยนะคะ เรียนรู้อะไรได้ช้ากว่าเด็กวัยรุ่น หรือว่าพนักงานที่เข้ามาใหม่ๆ ซึ่งเป็นรุ่นรุ่นน้องดิฉันนะคะค่ะ ทั้ง ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า ซึ่งเป็นรุ่นน้อง ดิฉันก็เลยทิ้งไม่ได้นะ ทิ้งไม่ได้ ก็ต้องหัดพัฒนาความรู้ต่างๆ เขาส่งอบรมก็อบรม ขยันค่ะ ขยันเรียนรู้ ขยันศึกษาค่ะ ทุ่มเทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอก ถ้ามี ถ้าสมมุติถ้าดิฉันมีครอบครัว เดี๋ยวคนจะหาว่า อ่ะ ก็ดิฉันไม่มีครอบครัวนี่นานะคะกำลังใจมาจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อันนี้ในในไม่มีสามีและลูกนะคะ แต่ถ้ามีสามีและลูกดิฉันเชื่อว่าสามีและลูกก็จะเป็นกำลังให้กำลังใจให้กับดิฉันนะคะอ่าถ้าไม่เป็นกำลังใจดิฉันก็คงจะต้องบอกเขาอะค่ะว่าว่าอ่านะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยก็ชอบอ่าชอบให้ แฟนตัวเองนะหรือว่าถ้ามีลูกก็ชอบลูกก็ต้องอยากให้คุณแม่นะเป็นคนขยันนะคะไม่ใช่เกเรเกตุงกินเหล้าเมายาเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็ชอบคนดีอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็เชื่อว่า ไม่ว่าดิฉันจะมีครอบครัวไม่มีครอบครัวทุกคนก็ส่งเสริมให้ดิฉันเรียนหนังสือเก่งๆนะคะหาเรียนความรู้ให้ฉลาดฉลาดนะคะทำงานที่ดีๆมีความมั่นคงองค์กรก็ชอบค่ะนะคะพนักงานที่ขยันขยันเรียนรู้นะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะแม้แต่พัฒนาบุคลิกภาพเขาก็ยังชอบเลยค่ะนะคะว่าบุคลากรดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะอายุจะห้าสิบแล้วดูแลตัวเองไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ไม่ต้องเบิกค่ารักษาพยาบาลนะเห็นไหมประหยัดอะไรให้กับองค์กรได้เยอะนะแล้วก็สร้าง ทำความรู้ทำอะไรให้กับองค์กรได้เยอะเพราะว่า ก็เป็นพนักงานที่เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะที่ไหนเขาก็อ้าแขนรับค่ะนะคะ อันนี้ก็อย่างเงี้ยชาวต่างชาติก็ก็ชอบนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขาได้ภาษาเนี่ยต้องเก่งๆเลยนะภาษาพอสมควรเลยเวลาไปสมัครงานเนี่ยได้ภาษาเนี่ยเงินเดือนนะคะ จากปอตรีอ่ะหมื่นห้าหรืออะไรเนี่ยขึ้นไปเลยสามสี่หมื่นนะคะยิ่งเก่งกว่านั้นก็ไปเลยเป็นแสนนะคะอายุสามสิบกว่าเป็นแสนสองแสนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เด็กนักเรียนนอกที่จบนอกก็เลยได้เงินเดือนสูงๆนะคะแต่จะไปไปอิจฉาเขาก็ไม่ได้เพราะว่ากว่าเขาจะมาขนาดนี้ได้ฉันยังยังรู้เลยว่า เอ่อเนี่ยแค่หลักสูตรสามเดือนเนี่ยวันนี้วันที่ห้าแล้วเนี่ย ต้องเคี่ยวกรำตัวเองต้องขยันนะคะต้องขยันจะมาเกียจคร้านไม่ได้ค่ะค่ะเพราะว่าเรา ยิ่งเราไม่ได้ เรียนสองภาษามาตั้งแต่เล็กๆนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคี่ยวกรำตัวเองมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็เราก็อายุเยอะด้วยนะคะค่ะแต่ดิฉันไม่ยอมแพ้ค่ะแม้ในวัยอายุเยอะแล้วนะคะค่ะคนเรามันสู้ความขยันไม่ได้หรอกค่ะนะคะอดทนขยัน อะไรเป็นประมาณนี้นะคะสู้ความดีอ่ะคนเราเนี่ยมันความดีเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะคะความความดีนี่หมายถึงว่าดีทุกอย่างนะร่างกายจิตใจเป็นคนดีไม่อิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะงดงามจิตใสใจสวยนะคะค่ะก็เอาไว้ค่อยไปตอบเพื่อนทีหลังว่าทำไมถึงผิวพรรณสวยงามนะคะประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่างค่ะนะคะสามเดือนนี้ขอตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ให้ได้ดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะงั้นไปเท่านี้นะคะไปเรียนต่อแล้วค่ะเดี๋ยวทานกาแฟสักแก้วนะคะค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ